Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ช่วงนี้ทางรายการก็มีโปรแกรมพิเศษให้ร่วมสนุกกับกิจกรรมดูรายการ Hotline Thailand สาระดีมีรางวัล โดยท่านผู้ชมชอบข่าวไหนก็ส่งมาที่ Facebook Fanpage Hotline Thailand เพื่อร่วมสนุกแล้วก็รับรางวัล V Fitness หรือว่าติดตามรายละเอียดได้ในช่วงท้ายรายการนะคะ และสำหรับข่าวแรกวันนี้เราจะไปกันที่งานแถลงข่าวโปงลางลำซิ่งและกันตรึมชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย ไฮลักซ์รีโว สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำดื่มซูเพิร์บ หลังจากประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นในปีที่ผ่านมากับการจัดประกวดศิลปะพื้นบ้านอีสานแท้ๆ เวทีแรกและเวทีเดียวระดับประเทศ กับการแข่งขันโปงลางลำซิ่งชิงแชมป์ประเทศไทย ที่ทางบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดร่วมกับแม่บานเย็นรากแก่น ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบในศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน ได้มีเวทีโชว์ความสามารถ ศิลปะวัฒนธรรมให้เต็มรูปแบบล่าสุดนายชลวิทย์สุอุดม ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมการตลาด บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดพร้อมด้วยแคนดี้รากแก่น ตัวแทนคุณแม่บานเย็นรากแก่น ร่วมแถลงข่าวเปิดโครงการประกวดโปงลางลำซิ่งครั้งที่สอง โดยในปีนี้ค่ะได้เพิ่มการประกวดศิลปะพื้นบ้านอีกหนึ่งแขนงได้แก่กันตรึม ซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้านในเขตอีสานใต้ โดยให้นักเรียนนิสิตนักศึกษา ตลอดจนผู้ที่สนใจทั่วไปได้มาแสดงออกถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการนำวัฒนธรรมที่ดีงาม มาเรียงร้อยผ่านการแสดงที่สวยงาม เพื่อไม่ทำให้วัฒนธรรมเหล่านี้จางหายไปตามกาลเวลา พร้อมทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ชุมชน และปลูกฝังคนรุ่นใหม่ ให้หันมาสนใจในศิลปะพื้นบ้านอีสานให้คงอยู่ต่อไปค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดโปงลางลำซิ่งก็ปรากฏว่า คนอีสานชอบนะครับทีนี้เราก็มานั่งดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีวัฒนธรรมอีกหลายอย่างที่ ที่คนยังนิยมอยู่แล้วก็น่าจะส่งเสริมให้มีต่อไปนะครับเราก็เลยมองว่าเอ๊ะ ก็ดูหลายอันนะครับต้องค่อยๆค่อยๆก้าวไปปีนี้ก็เลยเพิ่มกันตรึมขึ้นมา ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าในในภาคพื้นอีสานเนี่ยกันตรึมเป็นเป็นวัฒนธรรมที่มีคนนิยมมากยังเล่นกันอยู่เยอะโดยเฉพาะทางอีสานใต้นะครับก็เลยหยิบตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการประกวดนะครับ ไม่แน่ครับปีหน้าเราอาจจะดู วัฒนธรรมของภาคอื่นๆของภาคอื่นๆนะครับอาจจะเป็นลำตัดก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับก็ต้องดูดูตามความเหมาะสมแต่อย่างน้อยที่สุดก็มันก็แสดงเห็นว่าลีโอนั้นเนี่ย ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมวัฒนธรรมให้ความสำคัญกับการที่แต่ละคนได้แสดงตัวตนของตัวเองออกมาแล้วก็ให้ความสำคัญกับการที่เมื่อมีความฝันคุณต้องคิดแล้วก็ต้องทำด้วย
สำหรับการประกวดโปงลางลำซิ่งชิงแชมป์ประเทศไทยเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน โดยจะเริ่มการแข่งขันรอบคัดเลือกตัวแทนเขตหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ และรอบคัดเลือกตัวแทนเขตสองที่จังหวัดอุดรธานีในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ส่วนรอบชิงชนะเลิศชิงแชมป์ประเทศไทยก็จะมีขึ้นในวันที่ หก และ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
การประกวดในปีนี้ได้รับการตอบรับที่ดีมาก น้องๆตื่นตัวกัน แล้วก็มาสมัครตั้งแต่เรายังไม่เปิดเลย แต่ว่าตอนนี้เราเปิดรับสมัครแล้วนะคะ ก็ สำหรับโปงลางและลำซิ่ง เราก็รับสมัครจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยานี้ แต่ตอนนี้ต้องแอบบอกนะว่ามีวงมาเยอะแล้วนะคะ เรารับจำนวนจำกัด แล้วก็ สำหรับการตรึมน้องใหม่เนี่ย เรารับสมัครจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา
Hotline Thailand Hotline Thailand.
มากันที่ช่วงสีสันแห่งกองทัพนะคะ วันนี้เราจะไปชมผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปของกลุ่มแม่บ้านกองพันฐานม้าที่สองกองพลฐานราบที่สองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด สีสันแห่งกองทัพวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกลุ่มแม่บ้านอัสดรของกองพันทหารม้าที่สองกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะซึ่งจัดตั้งโดยผู้บังคับกองพันทหารม้าที่สองกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างอาชีพเสริมรายได้ให้แก่แม่บ้านทหารเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของครอบครัวกำลังพลทหารโดยการนำผลไม้ในชุมชนอาทิมะม่วง บะดัน มะขาม มะกอก กระท้อน และผลไม้ชนิดอื่นๆมาเพิ่มมูลค่า โดยการนำผลไม้มาดองและแช่อิ่ม ซึ่งแต่ละขั้นตอนการทำนั้นกลุ่มแม่บ้านอัสดรก็มีความตั้งใจค่ะ แล้วก็ใส่ใจกับทุกขั้นตอนการทำจริงๆเมื่อผลไม้เยอะขึ้นก็ได้มีการนำมาแปรรูปอบแห้งตามลักษณะของผลไม้แต่ละชนิดเป็นของกินเล่น ขนมขบเคี้ยว โดยผลไม้แช่อิ่มกลุ่มแม่บ้านอัสดรกองพันทหารราบที่สอง กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ มีทั้งความหวาน กรอบ อร่อย และที่สำคัญไม่เจือสีและไม่ใส่วัตถุกันเสียอีกด้วยค่ะ
เริ่มแรกที่จริงพี่ทำจริงๆอ่ะมีแค่มะม่วงกับกระท้อนสองอย่าง กระท้อนเป็นหลักเลยแล้วก็มามะม่วงเพราะกระท้อนกระท้อนในชุมชนมะม่วงในชุมชน ต่อมาก็เริ่มทำมะขามมะกอกมะดันมะปรางตอนนี้ได้ส่งต่างประเทศด้วยนะคะ ส่งเกาหลีกับฮอลแลนด์ คือจะมีคนมารับจากเราเลยที่แบบว่าเรามีคนกลางมารับจากเราไป แล้วร้านเนี่ยเน้นเฉพาะเงินสดไม่รับของคืน กลุ่มไม่เคยขาดทุนแล้วก็ไม่มีหนี้สินนะคะ เป็นหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการที่เรามีผลิตภัณฑ์ของเราอยู่แล้วที่มีอยู่ในชุมชน แล้วก็ชักชวนแม่บ้านมาทำงานร่วมกันเพื่อให้มีรายได้เสริมจากเดิมที่มีอยู่แล้ว และก็อยากชักชวนกลุ่มแม่บ้านทหารหรือแม่บ้านทั่วไปให้ มาทำผลิตภัณฑ์อย่างนี้ได้มีให้มีรายได้เสริมจากเดิมเพื่อให้ช่วย เหลือครอบครัวของเราและเพื่อให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นด้วยค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจเข้าศึกษาถึงขั้นตอนวิธีการทำผลไม้แปรรูปหรือสินค้าของกลุ่มแม่บ้านอัสดร กองพันทหารม้าที่สอง กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ จังหวัดปราจีนบุรี ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า สาม เก้า เจ็ด หก หก ค่ะ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
ช่วงนี้เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบห้า ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
สปอร์ตฮอตไลน์สนับสนุนโดย โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบห้า กลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งค่ะ หลังจากหยุดพักหลบคิวให้กับทีมชาติไทย และบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ก็อยู่ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง บ้านของแบงคอกยูไนเต็ดที่ก่อนลงสนามรั้งที่สี่ของตาราง ด้วยฟอร์มการเล่นที่เปิดเกมรุกสู้ทุกทีม ประกอบกับนัดนี้เล่นในบ้านต่อหน้ากองเชียร์ พวกเขาไม่หวังอย่างอื่นนอกจาก สาม คะแนนเท่านั้น
สนามที่นี่ครับ สามแต้มตลอดครับ ไม่ค่อยมีแพ้ใครครับ วันนี้สามแต้มแน่นอนเออ
ทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดยกพลมาเยือนด้วยขุมกำลังสุดแข็งแกร่ง คับคั่งไปด้วยดาวดังทีมชาติไทยอย่างธีรศิลป์แดงดา กวินธรรมสัจจานันท์ สารัชอยู่เย็น และผลงานที่ผ่านมาก็อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มค่ะ ทำให้นัดนี้แม้มาเยือนแต่แฟนบอลก็ต้องการให้ทีมรักคว้า สาม คะแนน เพื่อลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์ในท้ายฤดูกาล
ชนะแน่นอนครับเมืองทองมาเพื่อชัยชนะครับ ถึงแบงคอกจะฟอร์มดีแค่ไหน แต่ก็ สู้เมืองทองไม่ได้อยู่แล้วครับ ปีนี้เราแชมป์แน่นอน เมืองทอง
และนัดนี้ก็ไม่ทำให้แฟนบอลต้องผิดหวังค่ะ เมื่อครึ่งแรกทั้งสองทีมลงเล่นด้วยความมั่นใจ จึงเปิดเกมรุกเข้าใส่กันชนิดที่ว่าแฟนบอลนั่งไม่ติดตลอดทั้งเกม โดยเมืองทองขึ้นนำไปก่อนจากคลีตันซินวา
โตโยต้าราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทย
ก่อนที่เจ้าบ้านจะไล่ยิงจนแซงขึ้นนำจากพุทธินันท์วรรณศรี
ราชันฟุตบอลไทยลีก
และดราแกนบอสโควิด หมดครึ่งแรกด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง
โยต้าไทยพรีเมียร์ลีกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก
ครึ่งหลังเมืองทองตีเสมอทันควันจากมาริโอยูรอฟสกี้เป็น สองประตูต่อสอง
ยอดและองอาจโอกาสของคนไทยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดี
หลังจากนั้นโรแมนกัสมีส่องไกลสุดสวยส่งเจ้าบ้านขึ้นนำอีกครั้ง แต่แล้วในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายเป็นเมืองทองซัดสามประตูรวดจากคลีตันซินวาธีรศิลป์แดงดา และปิดท้ายที่ชยานันท์ป้อมบุภา จบเกมเมืองทองยูไนเต็ดบุกมาถล่มเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดไป ห้า ประตูต่อสาม ชนิดมันสะใจแฟนบอลทั้งสนามท่ามกลางพายุฝนเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้รู้สึกมันมากเลยครับที่มาเก็บสามแต้มได้ที่แบงคอกยูไนเต็ดนะฮะประทับใจทุกลูกเลยครับเพราะมันมากวันนี้ก็ขอชื่นชมทั้งสองทีมนะฮะ สู้กันด้วยหัวใจจริงๆครับ
และนอกจากฟุตบอลลีกสูงสุดจะกลับมาฟาดแข้งกันแล้ว ศึกฟุตบอลถ้วยอย่างโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบห้า รอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่สอง ก็กลับมาแข่งขันเพื่อชี้ชะตาหาทีมเข้ารอบรองต่อไปในเย็นวันนี้ แฟนบอลห้ามพลาดค่ะ
ท้ายรายการวันนี้นะคะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมคนไทยรักพ่อ โดยส่งภาพถ่ายความประทับใจคู่กับคุณพ่อ มาที่ Facebook Fanpage Hotline Thailand หรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Fanpage Hotline Thailand เพื่อร่วมสนุกรับรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ Auto Lock Gear บัตรกำนัลที่พักเกาะช้างรีสอร์ทแอนด์สปาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะและทั้งหมดก็คือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการค่ะ กลับมาพบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง